ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ
รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับกลับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เราจะไปดูเรื่อง quest ปีกสนธยากันนะครับ เป็น quest ที่เอ่อรับได้จากผู้ดำเนาะ เรียกผู้ดำมากดไปที่ quest กิจกรรมนะครับ ก็จะมี quest ตรงนี้เนาะ อ่า ซึ่ง quest ไม่ได้ทำอะไรยากเลยครับ แค่ไปคุยนะ เนี่ย กดมาปุ๊บรับแล้วนะครับ เราก็จะไปสนทนากับคนดูแลนะฮะ ที่ปราสาทครอน นี่นะครับ อ่า เราจะไปดู ก็เดี๋ยว เอ่อ ระหว่างวิ่งไปนะครับ ระหว่างวิ่งไปเราคุยกันอย่างนี้ก่อน บางคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวเราดอง quest ไว้ เรายังไม่ทำ เพื่อที่ว่าหลังจาก เอ่อ ช่วงใกล้ๆหมดกิจกรรม แล้วเราค่อยไปทำ เพื่อจะได้ไอ้ปีกแห่งสนธยามากกว่าคนอื่นเขา นึกออกไหม ระยะเวลามันจะ แคปเวลามันจะกว้างกว่าคนอื่นเขา อ่า อาจจะได้บินช่วงมีนา อาจจะได้บินอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าต้องคุยอย่างนี้ก่อน ตัวเกมไม่ได้ระบุไว้ครับว่าหลังจากหมดกิจกรรมแล้ว มันจะรี นึกออกไหม อ่า พอหมดกิจกรรมแล้วใบนี้จะหายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้พูดขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นนี่ อ่า อยู่นี่นะ ผมปิดเสียงไว้นะ เดี๋ยวจะรำคาญเสียงวิ่งกันนะครับ คือตอนเนี้ยถ้าคุยกับคนเนี้ย เราจะได้ไอเทมมา อ่า เราจะได้ไอเทมเลยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้มังกรตัวนี้บินไปไหนก็ได้ ซึ่งก็มีระยะเวลานู่นนี่นั่นของเขานะครับ แต่อันนี้คุยสำหรับคนที่อยากจะดองแล้วกัน แบบว่า เอ้ย ผมคิดว่าจะดองไว้อะไรอย่างเงี้ย อ่า เท่าที่ผมเช็คในตัวข้อมูลเนาะ มันไม่เขียนไว้นะครับว่าหลังจากหมดกิจกรรมมันจะลบอะไรเงี้ย ไม่มี ไม่มีเลยนะครับ ใช้คำว่าไม่มีเลยเนาะ แต่มันมีแค่ว่าถ้าคุณรับไอ้ขลุ่ยปีกสนธยามาแล้วเนี่ย เวลามันนับเลย ไม่ต้องมานั่งกดใช้ คือพอรับเข้ามาปุ๊บเข้าตัวเนี่ย เวลามันถอยหลังเลย นับถอยหลังทันทีนะครับ สิบสี่ วันเนี่ย ฉะนั้น ก็คุยอย่างนี้แล้วกัน ใครอยากดองก็ลองดองดูนะครับ ดองแบบว่าไปรับช่วงอื่นอะไรเงี้ย ยังไม่ทำตอนนี้ รอไปก่อน ไปแบบว่าพร้อมจะทำก็ทำ ไปทำวันสุดท้ายก็ได้ แต่ต้องรับความเสี่ยงนะ เกิดประมาณ เกิดทางทีมงานเขาเขียน เออ เขาเรียกอะไรดี เขาแบบว่าเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เรา เราโต้แย้งไม่ได้นะครับ คุณก็ทำได้แค่รับทราบอะ นึกออกไหม อ่ะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมไม่ค่อยอยากให้ดองเท่าไหร่ ก็คือถ้า ถ้ามีจังหวะรับได้ก็มารับ นึกออกไหม เออ มีจังหวะรับ quest ได้ ทำได้มาเอาก็ทำไปนะครับดีกว่าไปดองเนาะ อ่ะ โอเคทีนี้พอเรามาถึงนะครับเราก็กดคุย อ่าข้ากำลังรอ ท่านนักผจญภัยผู้จะกลายเป็นเจ้าแห่งฟากฟ้านะอืมทำไมจู่ๆถึงปรากฏตัวพร้อมกับขี่มังกรไปไหนมาไหนแบบนั้นน่ะ เอ่อท่านนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ข้ารอคอยที่ได้ให้ท่านเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกับปีกสนธยานะถ้าจะให้อธิบายเกี่ยวกับปีกสนธยาแล้วก็ปีกสนธยาเป็นมังกรที่มีนิสัยอ่อนโยนต่างจากมังกรทั่วไป แต่ในบางช่วงเวลามันอาจหายตัวไปเพื่อเข้าร่วมกับฝูงดังนั้นหากวันหนึ่งท่านไม่เห็นมันก็ขอให้เข้าใจอ่ะอันนี้คือน่าจะเป็นพล็อตเรื่องนะเขาน่าจะเตรียมไว้ประมาณนี้อย่างไรก็ตามหากท่านนักผจญภัยสามารถสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่จนได้รับการยอมรับในฐานะเจ้าของมังกรได้ วันหนึ่งมังกรอาจจะได้ร่วมออกเดินทางกับท่านนักผจญภัยก็เป็นได้นะ อ่าน่าจะมีแนวโน้ม คุยในเชิงของการ ที่จะปูไปสู่เจ้าของปราสาทนะครับที่จะได้มังกรเนาะ อ่า โอเคเห็นไหมพอเรารับมาปุ๊บนะครับของเข้าตัว พอของเราเข้าตัวแล้วเนี่ยเอ่อ คุยอยู่ที่ไหนเอ่ยนี่ นะครับเห็นไหมเวลามันลดทันทีเลยเห็นไหมครับสิบสามวันยี่สิบสามชั่วโมงเวลามันนับทันทีหลังจากที่เรารับ รับ quest มานะทีนี้ เอ่อถ้าเรามีม้าอยู่อ่าเราก็ลองไปดูนะครับเรามีม้าอยู่เราเรียกได้ไหม อ๋อเรามีม้าอยู่เราก็เรียกมังกรได้ โอเคงั้นเราเก็บม้าก่อน เสร็จแล้วเราก็กดขึ้นปีกสนธยา นี่โอเค อ๋อพอขึ้นแล้วมันบินขึ้นเลยครับ อ๋อพอขี่แล้วมันบินขึ้นเลย โอเค W เดินไปข้างหน้า อ่าอ๋อมันเป็นแบบ เป็นเหมือนเรือเหมือนเราขับเรือฟิลเหมือนขับเรือ อ่า S A S A D เปลี่ยนเอ่อเดินข้างไม่ได้ไม่ไม่ไม่เหมือนม้านะครับเดินข้างไม่ได้ แต่ถ้า W แล้ว A เอ่อ W แล้ว A D เนี่ยจะหมุนอย่างนี้ อ่าโอเค ถ้า W shift จะเป็นพุ่งอ่าโอเค ถ้าเป็น E จะขึ้นสูงอย่างนี้ อ่าคล้ายๆ เอ่อคล้ายๆกับดำน้ำนะครับคล้ายๆกับดำว่ายน้ำอ่าอ๋อบินสูงได้แค่นี้มีระดับของมัน ถ้า Q ลงต่ำ ปึ้ม อ๋อเสียค่าเลือดนะครับ เหมือนมันเสียค่าตรงเนี้ยเหมือนค่าแบบค่าเลือด โอเค ต่ำได้ อ๋อต่ำมันมีจำกัดระยะต่ำของมันด้วยโอเค อ๋อ <laughs> ทะลุ ทะลุพื้น แต่ถ้าเราไม่ได้กดบิน อ๋อ มันก็พุ่งของมันได้ อ่า ก็ตันเนาะ ก็แค่นี้ บางคนอาจจะไม่ชอบมุมมองเนาะ ผมว่า ขึ้นได้ไหม จังหวะพอจะขึ้นเขา อ๋อ โอเค เขามีระดับความสูงของเขาครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่แบบบนภูเขาอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นไปสูงของภูเขาได้ อ่า ประมาณนี้ โอ้ งี้พวก quest quest ที่ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง quest อะไรอย่างงี้ก็สบายหมดดิ อ่า มุม ผมว่านะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆ รู้สึกไม่ไอ้นี่ก็อาจจะต้องดึงกล้องหรือเปล่า อืม ไม่ได้ มันตันแค่นี้ อันนี้คือดึง ดึงภาพออกแล้วนะ ก็ไม่พออยู่ดี โอเค อุ้ย โอ้ เมื่อกี้เราแบบว่าถึงไอ้นี่เลยนะ ไอ้ที่เรา ไอ้เรือบินนะ เรือบินเราถึงเลย จังหวะพุ่งมันใช้ค่ากำลังนะครับ รู้สึกว่าจังหวะเราพุ่งจังหวะอะไรเงี้ย มันใช้ค่ากำลังของเรา อันนี้ผมบินจากเวเรียบินเล่นในหลายๆมุมเนาะ แล้วดูว่ามันจะไปถึงไหนนะ เดี๋ยวลองดูมา เหมือนจะไปได้ไกลอยู่นะ อันนี้ผมกดพุ่งตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้โห เออ มันวัดค่ากำลังจริงด้วย คือพอค่ากำลังหมดปุ๊บ มันก็จะ มันก็จะหยุดพุ่ง แล้วก็เลือดก็จะลดลงเรื่อยๆ ใช่ไหม ปึ๊บ โอ้โห มาไกลอยู่นะ ไกล ไกล ไกลอยู่ แล้วพอเราเจอภูเขาเราก็เชิดขึ้น <coughs> อ้าว ทำไมไปไม่ได้อะ อ่า โอเค ถ้าสมมุติเลือดมันหมดตอนที่เราอยู่กลางอากาศจะเป็นไง ร่วงปะ มาเดี๋ยวลองดูกัน ใกล้หมดละ ปึ๊บ อุ๊ย ร่วงว่ะ มีค่าสถานะพิเศษ อ่า ไม่เกิดความเสียหายเมื่อตกจากที่สูง ยี่สิบ วิ โอเค ก็คือถ้าหมดระหว่างทางเราก็ เราก็ตกมาไม่ตาย วางไว้ใน shortcut ได้ไหม วางได้นะครับ ขึ้นขี่ปุ๊บ ก็จะบินขึ้นให้อัตโนมัติ โอเค แล้วเรายกเลิกการขี่ อ่า โอเค ยกเลิกการขี่ได้เลย เราก็รอ สอง นาทีในการ cooldown นะครับ อ่ะ สาม นาทีเนาะ เมื่อขึ้นขี่ปีกสนธยาจะสามารถตรวจสอบวิธีการควบคุมได้ โอเค ก็จบไปเรียบร้อยนะครับ กับตัวปีกแห่งสนธยาเนาะ เราก็ test อะไรบางอย่างให้ดูการเคลื่อนที่การเดินทางนะครับ ทีนี้ เอ่อ โดยส่วนตัวจากที่ลองใช้มาเมื่อกี้นะครับ ผมมองข้อดีของปีกแห่งสนธยาเนี่ย คือเรื่องของการเดินทาง ที่ อ่า เพื่อนๆอาจจะแบบบางจุดบางอย่างเนี้ย เราไม่อยากจะโดดบ่อ ซึ่งเราจะต้องเดินทาง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมจะตีบอสช่องว่างนะครับ ทุกทีเนี่ย ถ้าผมจะตีบอสตรงนี้ ผมก็ต้องขี่ม้ามาถูกไหม ขี่ม้ามาตีฟึบ เสร็จแล้วผมก็ตีเสร็จผมก็ขึ้นม้า แล้วก็วิ่งมาตีตรงนี้ จากนั้นผมก็วิ่งมาตีที่อาเบออนนะครับ ซึ่งผมก็ต้องดิฟม้าหรือขี่เพกาซัสกระโดดข้ามเขาข้ามอะไร พุ่งตัวเทอร์โบ แล้วก็ล่อนลง แล้วก็กระโดดบินใหม่ ซึ่งเราก็จะกดหลายปุ่มมากนะครับ มันก็จะใช้การกดหลายปุ่ม แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางพอสมควร แต่ทีนี้ในเมื่อเราเสียเวลาในการเดินทางอยู่แล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องกดเยอะขนาดนั้น เราสามารถใช้มังกรเนี่ยบินจากตรงนี้ภูเขาไฟโอมานบินข้ามทางมาเลยวู้เพื่อมาถึงตรงนี้ โดยการกดแค่ W กับ Shift นึกภาพออกใช่ไหม เรากดแค่ W กับ Shift เราไม่ต้องมากด F กดอะไรเลย เราแค่พุ่งไปตรงๆ เพราะมันข้ามทุกอย่างได้ มันข้ามทุกสรรพสิ่งได้ เราไม่ต้องดิฟไม่ต้องอะไรด้วย เราก็พุ่งไป ก็จะมาถึงตรงนี้ อ่า พอมาถึงตรงนี้ ตีลงมาตีเสร็จปุ๊บ เราก็มาตีตรงนี้ต่อ ถูกไหม อ่า จบประมาณนี้นะครับ การเคลื่อนที่ การเดินทาง เอ่อ รวมถึงบางทีเดินทางในบางครั้ง เราต้องการเดินทาง เราก็ไม่อยาก เอ เอฟ เค นึกออกไหม เออ ผมไม่แน่ใจว่าเรา เราตั้งพิกัดจุดแล้วมันบินได้ไหม อ่ะไหนเราลอง ผมขอลองหน่อยนะ ก็จริงๆอันนี้ก็จะ จะปิด จะปิดละ ปิดคลิป เดี๋ยวเราขอลอง ผมขอ เอ้ย โห ถ้ามันอยู่อย่างนี้เราขึ้นไม่ได้ เออ ล่วง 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 โอเค ถ้ามันอยู่แบบเนินเขาอะไรอย่างนี้ เรา เราเรียกไม่ได้เว้ย โห แย่เลย เราไม่สามารถขึ้นได้อะ มัน มันยืนให้เราขึ้นนะ แต่ว่าเราขึ้นไม่ได้ว่ะ อืมม้ายังดู ม้ายังวิ่งมาให้เราขึ้นนะ <laughs> แต่มังกรไม่เดินเลย โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองเทสดูก่อนนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เอ่อ เราเรียกมังกรแล้วเราบินแบบ เอ เอฟ เค อ่ะ มันจะได้ไหม เราติ๊กไปแล้วเรากดตัว T อะไรเงี้ย มันจะบินไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ นะ มาเรียกมังกร ตอนนี้โล่งๆเลย ขึ้นได้แล้ว ชืบ โอเค เดี๋ยวเราติ๊กไป ไอเดล แล้วกันนะครับ อ่ะ เส้นทางก็จะแบบว่าตาม ตาม ตามหมุดเนาะ ถ้าเราบิน โอ้ย บินได้เพื่อน โอ้ ได้ได้ได้ แต่เขาวิ่ง เขาวิ่งตามทาง เขาจะวิ่งตาม mark วิ่งแบบตาม mark เรา พอเรากดทีแล้วเขาจะวิ่งตาม mark ดูนะ เห็นไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ให้เราตั้ง ตั้งมุมไว้ แล้วเราก็กดทีไปเลย เออ กด W พุ่งเองไม่ได้ด้วย อ๋อ ได้นะ เออ ได้นี่ ได้ได้ เอ เอฟ เค ได้ โอเค ถ้า เอ เอฟ เค ได้ก็ดีนะ บินไปแต่ว่า เป็นการ เอ เอฟ เค ที่ต้อง ต้องกดเองอะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางแบบ มันเป็นเส้นทางแบบตาม ตามไอ้นี่เราอะ นึกออกใช่ไหม เออ มัน มันวิ่งตามถนนอะ มันไม่ได้ มันไม่เหมือนในทะเลที่มันจะมีสูตรแบบว่ากดตอนที่อยู่ในทะเลติ๊กเป็นจุดว่าไปทางนี้อย่างนี้ นึกออกไหม เออ แล้วเราค่อยกดขึ้นเรือแล้วให้เรือมันพุ่งตรงไป มันทำได้ แต่มังกรนะทำไม่ได้ มังกรจะต้องกดทีไปอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยลอยไปเรื่อยๆ อ่า แล้วถ้าอยากให้เร็วหน่อยก็กด W เห็นไหม กด W Shift เพื่อให้พุ่ง อ่า ก็จะเร็วขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเรา ถ้าเรากด W เดี๋ยวนะ กด W Shift แล้วเรา แล้วเราไม่กด T อ่ะ อันนี้ผมไม่กด T นะ ผมไม่กดตัว T เลยนะ ผมปล่อยแล้วอ่ะ อ๋อ มันหยุดเลย อ๋อ แปลว่าถ้ากดกดตัว T เดินหน้าไปเราไม่ต้องกด W Shift ก็ได้ ปล่อยให้มันบินไปเรื่อยๆ อ่าฮะ โอเค ผมเข้าใจละ เพราะถ้าเกิดเรากดพุ่ง ปึ้ม แบบนี้ อ่ะ อันนี้ผมกดพุ่งตอนกด T ไปแล้วนะ เรากด T ไปแล้วกดพุ่ง โอ้ มันหยุด โอเค ชัดเจนนะครับ อ่ะ นี่ก็ชัดเจน บินลง ไปลอยอยู่เหนือเมืองแล้วหน่อย แมวโอเค จังหวะลอยอยู่เหนือเมืองนี่คนอื่นเขาเห็นไหม อ๋อมันลง อ้าวมันลงได้นี่เออ อ๋อโอเค แค่พ่นไฟไม่ได้เท่านั้นเอง อ่ะก็ นะครับจบเรียบร้อยนะกับมังกรนะครับก็ test อะไรหลายๆอย่างที่สงสัยสำหรับตัวผมเองนะผมก็สงสัยตรงนั้นตรงนี้เงี้ยเราก็ลอง test test ดู ก็ ใคร ลองเล่นแล้วเป็นยังไงชอบไหมอะไรอย่างงี้มาลองคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับว่าแบบเออรู้สึก happy กับมันหรืออะไรยังไงนะเอออยากให้มันมีถาวรไหม อ่าลองคอมเมนต์มาดูนะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่กดเข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย